สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 27 สิงหา ถือว่าเป็นบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด โปรแกรมการแข่งขันปรับเปลี่ยน วันนี้ได้ 4 คู่ที่ลงตัว FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 27 ศิลาชัยสอเดชพันธ์วันนี้เจอเพชรเมืองเสือปอมงคลอิน 100 ปอนด์นี่ถือว่าเป็นคู่ 100 ปอนด์ระดับประเทศ ศิลาชัยนี่ 14 จากสงขลานะขณะที่เพชรเมืองเสือ 14 จากสารคาม 3 ฟอร์มล่าสุดของศิลาชัย ชนะน็อกยก 2 มงคลชัย ชนะน็อกยก 2 ปิ่นสยามสุดท้าย ชนะคะแนนสมานน้อย 3 ฟอร์มล่าสุดของเพชรเมืองเสือ ชนะยอดแสงชัย แพ้ยอดแสนชัย สุดท้ายแพ้เพชรโชกุน 3 ไฟ ที่ชกนี่ชกที่ช่อง7สีทั้งสิ้น มวยคู่นี้นะเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม IQ อาวุธเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆศิลาชัยเนี่ยขวานะเป็นมวยขวาเปิดเกมแข้งขวาหนักแรงในเหนียวแน่นศอกคมขาแลกขาลุย ขณะที่เพชรเมืองเสือนะจังหวะฝีมือเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีในเหนียวแน่นสรีระรูปร่างดี วันนี้มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ศิลาชัย มองว่าศิลาชัยนี่นะขาแลกขาลุยขาบู๊ เดินเบียดเดินชนนะโอ้โหลูกบู๊ลูกแลก ลูกป้าดีเดือดเนี่ยศิลาชัยเขามีครบ วันนี้เบียดบทเบียดบทจะชนะเพชรเมืองเสือป้อมงคลอินเบียดเบียด มาที่คู่2คู่2เพชรลีลาเอ็มยูเดน เจอเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง120เพชรลีลานี่21จากกระบี่ขณะที่เสมอสิงห์18จากสุรินทร์ ฟอร์มล่าสุดเพชรลีลาแพ้ชนะนอกยก2พรพิทักษ์แพ้นอกยก5ก้องภพสุดท้ายแพ้นอกยก4ก้องชัยวัฒน์3ไฟล่าสุดนี่เป็นมวยรอบปูนเสือทั้งสิ้น ขณะที่เสมอสิงห์นะชนะเพชรบัญชา แพ้นอกยก2เพชรธรรมราชสุดท้ายชนะซุปเปอร์เจม จังหวะฝีมือต้องอยู่ที่เสมอสิงห์สรีระรูปร่างดีนะชก2กาดแข้งได้แข้งขวาได้แข้งซ้ายได้ในเหนียวแน่นศอกคม ขณะที่เพชรลีลาเนี่ยมวยขวาเปิดเกมบู๊ดุดันประสบการณ์กระดูกมวยนี่แข็งโป๊ก ขาแรกขาลุยเตะขวาต่อยขวาหมัดขวาหนักแรงศอกคม ในถือว่าใช้ได้ แต่3ฟอร์มล่าสุดของเพชรลีลาเนี่ย ชกในมวยรอบปูนเสือเนี่ย2ไฟล่าสุดนี่แพ้เนาะแพ้แบบเจ็บๆขณะที่เสมอสิงห์2ไฟล่าสุดเนี่ย ชนะ แพ้เสมอชนะแพ้ชนะ3ไฟล์ล่าสุดเนี่ยชนะ2แพ้1วันนี้นะเพชรลีลามวยขวาฟื้นหรือยังชกมวยรอบปูนเสือถือว่าเจ็บหนัก วันนี้ เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนเสมอสิงห์ไม่มีแลกอยู่แล้ววันนี้ดักบวกหมัดบวกศอกเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยม IQ วันนี้หงแดงชอบไปที่เสมอสิงห์นะมองว่าเสมอสิงห์เนี่ย สภาพร่างกายนะดูดีกว่าเพชรลีลาเพชรลีลาเนี่ยมองว่ากรอบมาจากมวยรอบ เจ็บมาจากมวยรอบวันนี้มาเจอของหนักของแข็งอย่างเสมอสิงห์ มองว่าเสมอสิงห์ดูดีกว่า วันนี้เสมอสิงห์จะเบียดเฉือนเพชรลีลาเอ็มยูเด่นเบียดเบียด นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 27 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่รองคู่เอกถือว่าเป็นรองคู่เอกปรับเปลี่ยนนะ เพชร9ล้านสิงห์มาวินเจอกับเพชรวิเศษเพชรเกตเพชร126มวยคู่นี้เคยเจอกันมาที่ช่อง7เป็นเพชร9ล้านนะ เบียดนะ เบียดชูสวน ชนะเพชรวิเศษเพชรเกตเพชรที่ช่อง7วันนี้ถือว่าเป็นศึกล้างตา เพชร9ล้านนี่20จากสงขลานะขณะที่เพชรวิเศษ21จากมหาสารคาม3ฟอร์มล่าสุดเพชร9ล้านแพ้นอกยก3เมาคลี แพ้คะแนนสมิงเดชสุดท้ายชนะคะแนนเพชรวิเศษ3ฟอร์มล่าสุดเพชรวิเศษ แพ้สมิงแดงชนะแหลมสิงห์สุดท้ายแพ้เพชร9ล้าน เข่าในอาชีพนี่ก็ต้องเพชร9ล้านเป็นมวยขวาเตะขวาในเหนียวแน่น เปิดเกม ในถือว่าเป็นจุดขาย ขณะที่เพชรวิเศษจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยขวา ถีบซ้ายวางแข้งถีบซ้ายวางแข้งพริ้วหลักเหลี่ยม IQ วันนี้นะวันนี้ เพชรวิเศษ ไม่มีแลกวันนี้ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาพริ้ว ขณะที่9ล้านวันนี้นอกไม่ได้นะนอกนี่แข้งขวาของเพชรวิเศษเขาธรรมดาที่ไหน วันนี้เพชร9ล้านจะต้องเดินเบียดเดินบทเดินชน ขณะที่เพชรวิเศษ ตั้งรับจับทางถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวา ในกรณีที่ต้องเล่นในสู้เลยนะขวางหน้าแทงขวางหน้า แทงแล้วขาแทงแล้วขา อย่าให้เพชร9ล้านขย่มอยู่ข้างเดียววันนี้ต้องดิ้นต้องมีหือต้องมีอือ ถ้าไม่ดิ้นไม่มีหือไม่อือไม่มีอือวันนี้นะเสร็จเพชร9ล้านแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรวิเศษมองว่าเพชรวิเศษวันนี้ตั้งใจมาแก้มือ มวยเคยแพ้กันมาวันนั้นแพ้แบบเฉียดฉิว แพ้แบบตัวเองเป็นต่อ วันนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะแก้มือวันนี้หงแดงยังมองว่าเพชรวิเศษดูดีกว่า ไม่ว่าเรื่องของวงนอกวงในขวางหน้าแทงวันนี้สรีระไม่ได้เป็นรองเลยวันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงมองว่าเพชรวิเศษจะเบียดเฉือนชนะเพชร9ล้านล่างตาได้ มาถึงคู่เอกคู่เอกคัมแบ็กทีเคยุทธนาเจอพันศักดิ์ววันทวี นี่ถือว่าเป็นมวยล้างตาเหมือนกันพันศักดิ์เคยแพ้มาเป็นคู่เอกที่ปรับเปลี่ยน คู่มวยที่เคยประกบกันมา วันนี้ต่างคนต่างแยกย้ายไป การแยกย้าย ถือว่าเป็นวิถีทางของมวยอยู่แล้ว มีเกิดก็ต้องมีดับ มีแยกก็ต้องมีย้าย เมื่อทุกอย่างแยกย้ายก็ต้องหาสิ่งใหม่เข้ามาแทนที่เพื่อให้มวยไทยเจ็ดสีเดินต่อไปได้ คู่เอกจึงเป็นที่มาคัมแบ็กเจอพันศักดิ์ คัมแบ็กใน21จากโคราชขณะที่พันศักดิ์22จากชัยภูมิ3ฟอร์มล่าสุดคัมแบ็กชนะวินสิทธิ์เจนิ่มชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ แพ้วิวพิโกศลขณะที่พันศักดิ์ ชนะสันเพชรสสละชีพแพ้โฟกัสแอดสังป่าตองแพ้ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่แหละมวยคู่นี้คัมแบ็กซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงหมัดคมในใช้ได้ขณะที่พันศักดิ์นี่ครบเครื่องต้มยำกุ้งมวยขวานะ นอกได้ในดีแข้งขวา เป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งวันไหนที่พันศักดิ์ฟิตฟิตเนี่ย โหคัมแบ็กก็คัมแบ็กเถอะวันนี้ถ้าเกิดว่าพันศักดิ์ฟิตนะ พันศักดิ์ฟิตร่างกายพร้อมแต่หงแดงมองว่าพันศักดิ์ฟิตร่างกายพร้อม วันนี้เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก คัมแบ็กนี่127พันศักดิ์128ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ วันนี้สนุกแหละมวยคู่นี้ไม่มีขาด หงแดงมองว่าคัมแบ็กวันนี้ ไม่มีขาดนะพันศักดิ์มาสู้ได้ แต่หงแดงก็ยังชอบไปที่คัมแบ็ก ชอบไปที่ทางมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ในเหนียวแน่นจังหวะฝีมือ วันนี้ดูว่าหนักแรงกว่าจะเบียดเฉือนชนะพันศักดิ์เบียดเบียด นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่27ปรับเปลี่ยนเรียบร้อย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน มาที่มวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่ศิลาชัย วันนี้มองว่าศิลาชัยนี่100 ปอนด์ร้อนวิชาครบเครื่อง เป็นมวยบู๊เปิดเกมขาแรกขาลุย วันนี้สายพันโหดเบียดบทเบียดบทจะชนะเพชรเมืองเสือ นี่คือชอบที่หนึ่ง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่คัมแบ็กทีเคยุทธนา มองว่ามวยเคยชนะมาเป็นมวยทางซ้ายออกซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายออกก่อนได้เปรียบ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะพันศักดิ์ไทยๆชอบที่สามชี้ชัดไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง มองว่าเสมอสิงห์สรีระรูปร่างดีเป็นมวยชกรุกราบได้ ขณะที่เพชรลีลาเอ็มยูเดนเนี่ยมวยรอบปูนเสือ2ไฟล่าสุดแพ้นอกแพ้แบบเจ็บๆวันนี้สภาพร่างกายมาดีหรือไม่ยังไม่ทราบ แต่มองว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายมาดีมวยคู่นี้เบียดแต่ขณะที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามา 70-80 นะวันนี้เสร็จเสมอสิงห์วันนี้หงแดงชอบไปที่เสมอสิงห์มองว่าเสมอสิงห์ดูพร้อมกว่า ส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียดมวยเคยแพ้ชนะกันมา เพชร9ล้านก็มีโอกาสเพชรวิเศษก็มีโอกาสวันนี้ถ้าเพชร9ล้านเดินบทเดินเบียดแล้วเพชรวิเศษไม่ดิ้นไม่หือไม่อือ วันนี้เสร็จเพชร9ล้านขณะที่เพชร9ล้านวันนี้นอกยืนยิ้มไม่ได้จะต้องเดินเบียดเดินชนเพชรวิเศษถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาไม่จำเป็นต้องเล่นใน วันนี้ใช้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม วันนี้หงแดงบอกว่าเพชรวิเศษมีโอกาสเบียดล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือชอบที่ 4 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC มีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ